อ่านี่แหละครับคือความบ้าไง คิดแล้วครับเสียอกเสียใจแล้วมึงอย่าว่ามึงบ่คิดได้มึงอย่าคิดว่า ที่ดินที่เขายึดน่ะมึงอย่าว่ามึงบ่คิดเด้อพอตายแล้วครับพี่น้องเสียดายเงินเด้ ว่าเงินเข้มล้านเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไปซื้อพันหมอกพันไม้ทั้งไปขุดหันเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อีกได้บาทนี่ มันบ่แม่นพอดำพอดีได้คิดหลายแล้วคิดมากแล้วครับพี่น้องที่นี่ อ่าคิดมากแหละครับ แต่ว่ามันพอดำพอดีติ เสียดายแล้วบัดนี้ครับ นี่นะคะไม่จับจอบจับเสียมนะคะในในแหวนจะบุบค่ะ
แหวนเพชรจะบุบค่ะ
แหวนเพชรจะบุบค่ะอืมไม่ทำอะไรแล้วค่ะตอนนี้ค่ะอย่ามาถามเลยค่ะเรื่องจอบเรื่องเสียมค่ะ นะ ไม่ทำหัวปอดมันหรอกค่ะ บ่ทำแล้วมันไม่มีขี้ดินทำเนาะ มันจะไปทำจังไดล่ะบัดนี้ฮะ มันจะไปทำได้ยังไง นะครับ จะจังไดล่ะบัดนี้เขาก็ยึดไปแล้วบัดนี้ เสียดายแล้วครับบัดนี้ เนอะเอาเจ้าของเฮ็ดเจ้าของเนาะก็เว้นกรรมก็ยังว่ายังคำสาบานไง เออทิมแล้วขึ้นฮอดแล้วบัดนี้ขึ้นฮอดผัวแล้วครับบัดนี้ คิดว่าสิได้ดี คิดว่าสิได้ผู้ใหม่โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ครับเป็นเมิดไปทั่วทีปทั่วแดนครับบัดนี้ เห็นบ่ เบิ่งซ้ำนี่ก็ออกแล้วล่ะคนเฮานะครับพี่น้องอยู่กันมาสิบแปด สิบเก้าปีพอได้ดีปัดโอ้บ่จากเซิงมึงบัดว่า อืม นี่นะคะไม่อยากจะร่ำไม่อยากจะรวยค่ะไม่เป็นผู้นำค่ะนะ อยู่แบบเก่าอยู่แบบเดิมค่ะจะเป็นแต่เกษตรกรค่ะไม่คิดจะจะก้าวหน้าค่ะ มีเบิดบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมนะ
อยากดีเจ้าของเด้สัน
เอออยากดีเจ้าของแล้วครับอืมจะขึ้นเป็นมเหสีผู้ใดครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะอยากเป็นเมียอะไรผู้มีสีผู้มีตำแหน่งผู้เครื่องผู้มีเครื่องแบบผู้ใด อยากอัพตัวเองขึ้นไปนะ โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอยากเป็นบ่อยากเป็นล่ะไปเขามานั่นน่ะ ไปเฝ้าเขาละบัดนี้ครับโอ้ยนะครับผัวก็มีอยู่เดินไปเฝ้าเขา อืม
ไปเฮ็ดกับพงกับข้าวให้เขากิน
ไปเฮ็ดกับคงกับข้าวบัดผัวเนี่ยมึงนึ่งกินแล้วเด้อ
เขาบ่กินก็เครียดบาดนี้
เออไปนึ่งคงนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวให้เขากินบัดผัวอยู่บักตายดับมึงเฮ็ดกินเองโลดเด้อเพราะว่านึ่งข้าวกินเองซะมึงนั่นน่ะ น้ำไม่ไหลทำไงดีงับอาจจะเป็นจักสั้นติครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะว่าจังไหนซะ อืมนะ นั่นอยากเป็นคือว่าเขาคือว่าเขาสิเหลียวเบิ่งเพิ่นก็เหลียวเบิ่งหนังหน้าเพิ่นติ อืม อันเขามาเฮ็ดหน้าที่ซื่อๆอันนั้นน่ะเขาบ่ได้มักมึง
บ่ได้เขามาเฮ็ดเพราะความพิศวาสมันได
อืม นะ
มันว่า
บ่ความพิศวาสมึงบ่พิศวาสตรงไหน
ทุกวันนี้นะหมดหน้าที่แล้วเขาก็ยังติดต่อกันยังช่วยดูแลกันอยู่
บ่ ยังช่วยดูแลกันอยู่บ่โอ้ยตายแล้วเนาะ มันคือเป็นจั่งซั้นล่ะบัดนี้ฮะ เขาจนย้านพี่น้อง <laughs> เขาจนย้านว่าไปก็ไปก่อน อืมไปก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เขาจนหนีไปหาอีขนุนเนาะ
อืมเขาจนหนีไปแล้วอ้อ ส่งจำแต่แสดงยังว่าบ่จำครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะแต่งเนื้อแต่งตัวเขาแล้วบัดนี้ครับ <laughs> มันแหล่มันดำก็อยากต้มน้ำร้อนลวกไปเลยอย่ามันขาวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากลอกมันอันนี้มันแหล่ออกหมดแล้ว <laughs> เออหน้าบ่ขาวก็โอ้ยโอบเข้ากับแป้งนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ปากบ่แดงก็แท้มันทามันแดงบัดนี้คิ้วบ่ดำก็เฮ็ดให้มันดำบัดนี้แหม นะครับพี่น้องเอ้ยแต่งเนื้อแต่งตัวได้ไดบัดนี้ แต่เก่าบ่ได้ใส่แว่นก็ซื้อแว่นมาสุบบัดนี้แหมนะครับอัปเข้าไปอีกบัดนี้ <laughs> สองตาไปจะได้สี่ตาครับบัดนี้โอ้ยแว่นใสบัดนี้แหม นะครับ <laughs> อืมนะเยี่ยมเลยเนาะ <laughs> มีเบิดครับบัดนี้เออซื้อแว่นมาใส่ในบัดนี้หน้าขาวเนี่ยบัดนี้เปลี่ยนหมดได้บัดนี้ เออนะครับนะ บ่ได้แขนกระตุดคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้เออนะ เออ
แขนสร้อยทองเด้อ
สร้อยทองเด้อบัดนี้ค่ะเออนะ <laughs> โอ้ยมีเบิดนะครับอืมมีเบิดกวนกูแนวครับพี่น้องเอ้ย นะ อืมมันเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะ บักห่าน่ะก็ตายรับนั่นก็โอ้ยทั้งไห้ห้องท้องแตกครับบัดนี้ อืมนะ อืม อ๋อปันทาล้านบ่มันก็ได้ปานนั่นบ่แล้วเนาะ ว่าแต่เรื่องจริงเนาะเจ้าห้วยจักจริงจักปลอมแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเฝ้าเขาบัดนี้นำบ่ไหลก็โทรหาเขาเออ แม่นนั่นเป็นนี่ก็โทรหาเขาโอ้เขาสิว่าแต่ผัวมึงดิเขาจะว่านะมึงยากนำกูเนาะกูยากนะมึงก็พอแห้งแล้วก็จะว่าเนาะ <laughs> มันเป็นอดีตได้ครับญาติทอดกันครับบัดนี้
ปานเขา
พอเดี๋ยวญาติกันแล้วบัดนี้ครับโอ
ปานเขาบ่มีลูกมีเมียได้แต่ละ
้ย อันชุมพอลูกพ่อผัวกับบัดนี้เออบัดเดี๋ยวใจจำแตนละครับพัดเขียนปากเขียนคิ้วเครื่องสมองสมางกับผ้าเดี๋ยวก็สั่งมาแล้วครับบัดนี้ โอ้ยนะครับเนาะเออนะ นะหนีไปนำผู้บอกผู้บ่าวก็มีครับมีเมิดเนาะสู่เนาะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับเนาะ เออนะครับเนาะ โอ้ยบักนั่นมันค่อยใหญ่ได้จังสั้นจังซี่มันนะ <laughs> เออมีเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออซึ่งฝรั่งก็สิคักเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝอยเดียวสู่เดียวฟังโอ้พอฟังเนาะ ใหญ่เถอะเด้อจังซั่นจังซี่มัน ของผัวเก่ามันน้อยพุ่นว่า อ่านะ นี่เบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็นบ่อัน อันอัน เมียของพี่โวขาเป็นจั่งใดบัดนี้โอ้ยมาทุกข์กว่าเก่าครับเออ ยังมาทุกข์กว่าเก่าบัดนี้บาปนั่นนั่นล่ะ ทุกข์กว่าเก่าเลยบัดนี้มีลูกน้อยอีกบัดนี้โอ้ย อืมนะครับ อ่า โทรศัพท์กูบ่ไปลักลี่โทรพุ่นเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมกินข้าวอยู่กับเสียงโทรศัพท์ติ้งมาโตนเฮือนเลยบัดนี้เออไปจุ้มคุ้มจิ้มคิมอยู่นี่ ผัวไปนำเบิ่ฟังบัดนี้แล่นไปอีกบัดนี้
จ๊ะจ๋าอยู่ติ
จ้าจ๋าจังสั้นจังซี่เออว่าไงจ้าเออว่าจังสั้นจังซี่บัดนี้ไปแล้วบัดนี้ เปิดอาลาดเลยครับพี่น้องไปเลยบัดนี้ที่มดลูกมดผัวไปมีเมิดนะครับเนี่ยบ่เคยเห็นก็เห็นนะครับพี่น้อง
บางคนกับป้า ลูกป้าผัวไปนำน้าสาวก็มี
เออปาลูกปาผัวไปเลยบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออไปพ้อของบัดนี้ไปพ้อของใหม่บัดนี้บัตรของใหม่บัดนี้
พกไปบัด
โทกก็เก่าครับบัดนี้โอ้ยตายตายนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีเบิดตัวทีตัวเด่นอืมนะ นะครับ <laughs> เออมันเป็นเป็นอะไรได้ครับตอนนั้นเนาะมันคนมาหลายเด้
ก็เห็นแต่บ้านนี้ได้เป็นบ้านอื่นบ่ได้เป็น
บ่ว่าสิเป็นชื่อเป็นหยังมาบัดนี้โอ้ประเดี๋ยวก็ใส่จำแตดแนวนั้นแนวนี้ก็โอ้เขาสิเรียกเบิ่งหัวปอดสู่บ่ข้อยว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เขาสิมาหัวซ่าสู่ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จำแตดมับเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี สายเดียวพุ่นเด้อเพิ่นใส่ครับ <laughs> ทั้งมาแป้งโอบน้ำมะคอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ บัดยามเพื่อออกมันไหลเป็นเป็นทางเลย
<laughs> อย่าบอกคักหลายตอน้
โอ ยกับเพื่อออกมันย่อยยำยางลงบัดนี้โอ้ยครับบัดนี้มัน แต่มาเอาเสือเซ็ตบัดนี้ครับ เออนะอีตายดับมึงมึงจะไปสร้างอย่างนะเครื่องสำองสำอาง จะให้คิ้วดำจกแล้วทอยเสียนะมาป้ายจะคิ้วมึงนะ เออจะได้ปากมึงแดงนะมามึงเอาบัก เมานะมาทาปากมึงพนะ ไปขอ